สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่กับน้าสุชาติบุญเงินนะครับ เจ้าของสวนโกโก้สายพันธุ์ i em วัน นะครับอ่าสวัสดีครับน้าสุชาติครับ
ครับ
ครับ สวัสดีครับอ่าวันนี้บริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัดได้มาซื้อโกโก้สุกสายพันธุ์ i em วัน ลูกใหญ่มากครับน้าสุชาติครับ ภูมิใจไหมครับ เห็นลูกขนาดนี้
ใหญ่ครับ ใหญ่ครับ
อ่าใหญ่ภูมิใจมาก <laughs> นะครับ
ครับ
อ่าเราปลูกไว้ตั้งแต่ปลายปี หกสิบ
ครับผม
และเราได้เก็บผลผลิตขายให้กับบริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัดของผมมาหลายรอบแล้ว
ครับผม
นะครับผมและลูกนี้เราจะลองดูที่ว่าน้ำหนักของเขาเท่าไหร่อ่านะครับ เราก็ลองชั่งเลยนะครับอ่ามาดูใกล้ๆนะครับอ่าดูนะครับว่าเท่านี้ลูกนี้กี่กิโลครับตรงนี้
หนึ่งกิโล
อ้าวหนึ่งกิโลกรัมนะครับ ลูกนี้ผลใหญ่มากนะครับ ลูกนี้ผลใหญ่นะครับอ่าเดี๋ยวนายชาติขยับตะกร้าออกไปทางโน้นนิดนึงเอาละเอาละอ่าผลนี้หนึ่งกิโลแล้วลูกนี้ก็เหมือนกันเป็นโกโก้สายพันธุ์ i em วัน โอ้นะสุชาติลองกะประมาณกี่กิโลครับเนี่ย
ประมาณโลหนึ่งประมาณโล
ประมาณหนึ่งกิโลไหมอ่าใกล้เคียงเนาะอ่าอาจจะหนึ่งกิโลเมื่อกี้นี้ผมลองแอบชั่งดูแล้วใกล้ๆกิโลเหมือนกันอ้าวอันนี้หนึ่งกิโลแล้วอันนี้ใส่ไปอีกหนึ่งลูกนะครับสองกิสองลูกดูสิครับว่าประมาณเท่าไหร่ครับ
ใกล้เคียงกับโลนึง ครับผม
สองกิโล
สองกิโลไหมครับอ่าสองกิโลก็แสดงว่าลูกนี้ก็หนึ่งกิโลลูกนี้ก็หนึ่งกิโลสองลูกสองกิโลนะครับอ้าวกิโลด้านหลังมีนะครับสองกิโลนะครับเพราะฉะนั้นแล้วในเรื่องของการปลูกโกโก้โกโก้สายพันธุ์ i em วัน จะให้ผลผลิตในปีที่สองถึงสามของการปลูกเหตุผลที่เราได้ผลใหญ่ผลดกแบบนี้เพราะว่ากล้าพันธุ์ทุกต้นออกมาจากต้นพ่อต้นแม่เดิมไม่ใช่กล้าพันธุ์ที่เป็นรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนซึ่งต่างกับสายพันธุ์อื่นนะครับอาจจะเป็นกล้าพันธุ์ที่ไม่ได้จากต้นพ่อต้นแม่เพราะฉะนั้นในเรื่องของพันธุ์ i em วัน เราจะต้องได้นำกล้าพันธุ์จากรุ่นที่หนึ่งก็คือจากต้นพ่อต้นแม่เดิมต้นพ่อต้นแม่เดิมนั้นอายุต้องไม่ต่ำกว่า สิบถึงสิบห้า ปีแล้วนำมาส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกและผลผลิตก็จะดกจะใหญ่ผลดกผลใหญ่นะครับดังนั้นแล้วเนี่ยในเรื่องของการปลูกโกโก้เราก็ต้องมาพิจารณาในเรื่องของสายพันธุ์นี่คือโกโก้สายพันธุ์ i em วัน ลูกละหนึ่งกิโลถ้าดูแลดีแบบนี้นะครับในหนึ่งต้นหลังการปลูกปีที่สามจะได้ต้นละประมาณห้ากิโลหมายถึงว่าถ้าห้ากิโลต่อต้นต่อเดือนหมายความว่าถ้าปลูกร้อยต้นสองร้อยต้นสามร้อยต้นเราก็คูณไปนะครับเป็นรายได้ที่น่าจะพอใจไหมครับนะสุชาติ
เข้าใจครับ
พอใจคิดว่าจะปลูกเพิ่มไหมครับ
ปลูกครับ
อ่าปลูกเพิ่มอีกประมาณกี่ไร่ครับ
ห้าไร่ครับ
ห้าไร่ในการดูแล การปลูกยากไหมครับ
ไม่ยากฮะ
ไม่ยาก
เรารู้จุดเรียนรู้ตรงนี้ซะแล้วเราไปปลูกที่อื่น
อ่า
ก็ได้เป็นเอาตรงนี้เป็นครูเป็นอาจารย์ไป
ก็ไม่ยาก อ๋อเอาบทเรียนตรงนี้ถือว่าเป็นบทเรียนเป็นครูเป็นอาจารย์เรา
ครับ ครับ
ในการปลูกในการดูแลในการให้น้ำให้ฮอร์โมน
ครับ
ให้ปุ๋ยนะครับนี่คือความสมบูรณ์ของโกโก้สายพันธุ์ im1 เพราะฉะนั้นการดูแลหลังการปลูกเป็นปัจจัยสำคัญในการปลูกโกโก้ให้ประสบผลสำเร็จดังนั้นแล้วพี่น้องเกษตรกรครับเรามีเทคโนโลยีเรามีองค์ความรู้เรามีคู่มือในการปลูกเราแนะนำส่งเสริมให้เกษตรกรปฏิบัติตามคู่มือและเราจะได้ผลผลิตตามวัตถุประสงค์ของโครงการโกโก้ เป็นพืชเศรษฐกิจแห่งอนาคตโกโก้สามารถปลูกได้ นะครับทุกคนสามารถปลูกได้ ปลูกแล้วจะประสบผลสำเร็จหรือไม่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันทุกคนปลูกได้แต่วิธีการปลูกการดูแล
ครับ การปฏิบัติ การ
หลังการปลูก
การปฏิบัติ
การปฏิบัติด้วยจะประสบผลสำเร็จหรือไม่ตรงนี้อยู่ที่เกษตรกรจะใส่ใจเรามีเทคโนโลยีเรามีองค์ความรู้เรามีประสบการณ์ตรงในการปลูกแล้วเราสามารถที่จะทำอะไรก็ได้พืชตัวไหนก็ได้เพราะว่าในพืชเก่าๆในเรื่องของพืชเศรษฐกิจอดีตที่ผ่านมานะสุชาติเคยปลูกอะไรมาเยอะเลยใช่ไหมครับ
ครับ
ปลูกกล้วย
ปลูกมะปลูกกล้วยปลูกข่าปลูกอะไรทุกอย่าง
ทุกอย่างแต่รายได้ตรงนั้นไม่ตอบโจทย์
ไม่พอ
ไม่พอเพราะฉะนั้นแล้วก็มามองเห็นเรื่องของโกโก้
ครับผม
อ่าก็เลยปลูกไปจำนวนหนึ่งไร่ก่อนปลายปีหกสิบและปัจจุบันก็ได้เก็บผลผลิตมาขายแบบนี้ผลใหญ่ผลดกผลสมบูรณ์แบบนี้นะครับ
ครับ
และก็จะคิดว่าจะลงเพิ่มอีกห้าไร่ใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าห้าไร่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้เรามารับซื้อผลผลิตรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งบริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัดส่งเสริมการปลูกติดตามดูแลและรับซื้อผลผลิตในราคาประกันขั้นต่ำโลละแปดบาท นะครับตลาดขึ้นเราขึ้นตลาดลงเราลงแต่ลงไม่ต่ำกว่าแปดบาทเราทำสัญญาซื้อขายสองฉบับคือฉบับแรกทำกับบริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัดทำรอบละสิบปีต่อสัญญาไปเรื่อยๆรอบละสิบปีและต้องทำสัญญาซื้อขายผลผลิตกับบริษัทมาร์คลินฟาร์มอีกหนึ่งฉบับมาร์คลินฟาร์มทำสัญญารอบละสามสิบปีเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องเกษตรกรปลูกแล้วเราไม่ทิ้งเกษตรกรแน่นอนบริษัทส่งเสริม เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัดต้องกราบขอบพระคุณนะสุชาติบุญเงินเป็นอย่างสูงและก็ขอบพระคุณพี่น้องเกษตรกรทุกท่านเป็นอย่างสูงครับถ้าสนใจปลูกโกโก้ติดตามได้ในคลิปใน YouTube นะครับของบริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัดโทรมาปรึกษาและก็สอบถามข้อมูลกันในเรื่องของ เก้าพัน เราจำหน่ายต้นละห้าสิบห้าบาทนะครับปลูกหนึ่งไร่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบต้นระยะห่างสามคูณสามเมตรการปลูกการดูแลเรามีคู่มือการปลูกให้เพราะฉะนั้นสอบถามกันมาได้กับบริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัด ศูนย์ เก้า ห้า ห้ ห้า ห้า เจ็ด สอง เจ็ด เก้า เจ็ด ต้องกราบขอบพระคุณนะสุชาติบุญเงินไปอย่างสูงครับ ขอบพระคุณมากครับ ขอบพระคุณพี่น้องเกษตรกรทุกท่านไปอย่างสูงครับ สวัสดีครับ
รถมาพอดี